ครัวเตยหอมสวัสดีครับวันนี้เรามีเมนูราดหน้าพิเศษ4ถ้วยมาฝากเพื่อนๆครับราดหน้าหมูพิเศษที่ครัวเตยหอมขายในราคาถ้วยละ40 บาทครับแถวบ้านเพื่อนๆขายในราคาเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับครัวเตยหอมนำเสนอเมนูอาหารตามสั่งครับทำจริงขายจริงทุกเมนูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมถ่ายตอนผัดเส้นไม่ทันนะครับเอาไว้คลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีผัดเส้นครับต้องขออภัยมากๆครับเราไปทำน้ำราดหน้ากันเลยครับเปิดไฟตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับตามด้วยเต้าเจี้ยวสูตร1ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะครับใส่กระเทียมทุบด้วยสัก 2-3 กลีบก็ได้นะครับสับให้ละเอียดเลยครับวันนี้เราทำ4ถ้วยพิเศษครับเราจะใส่น้ำลงไปประมาณ 5-6 กระบวยครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ทั้งน้ำเปล่าและน้ำซุปครับแล้วแต่สะดวกเลยครับสำหรับหมูชิ้นที่จะใส่เราจะใส่ถ้วยละประมาณ50 กรัมครับกะให้ได้ประมาณนี้ครับสำหรับผักที่ร้านใช้คะน้าอย่างเดียวครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มข้าวโพดอ่อนและก็แครอทได้ตามใจชอบเลยครับหั่นคะน้าให้เป็นชิ้นพอดีคำครับไม่ต้องเล็กมากหรือใหญ่จนเกินไปนะครับกะให้ได้4ถ้วยนะครับสำหรับเมนูราดหน้าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีที่ครัวเตยหอมครับเรามีทั้งราดหน้าทะเลเรามีทั้งราดหน้ารวมมิตรครับแล้วก็มีทั้งราดหน้าหมูครับส่วนเส้นเรามีให้เลือกหลายแบบครับมีทั้งเส้นหมี่ขาวเส้นใหญ่เส้นหมี่เหลืองครับลูกค้าบางคนสั่งเส้นเล็กเราก็ทำได้ครับเราไปทำน้ำราดหน้าต่อเลยครับหลังจากที่เราหั่นคะน้าเสร็จก็ให้เพื่อนๆล้างน้ำให้สะอาดครับจาก2ครั้งนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะของเราได้เลยครับสำหรับหมูชิ้นให้เพื่อนๆตักไว้รอได้เลยนะครับกะเอาเลยว่า1ถ้วยเราจะใส่เท่าไหร่ก็คูณ4เข้าไปเลยครับสำหรับราดหน้าพิเศษที่ครัวเตยหอมใส่หมูชิ้นราวๆ50 กรัมครับ4ถ้วยเราก็ใส่ลงไป200 กรัมนะครับในระหว่างนี้เราก็ไปตักเส้นที่เราผัดไว้แล้วครับใส่ถ้วยไว้รอเลยนะครับ1ถ้วยเราจะใส่ประมาณ150 กรัมครับต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ผัดเส้นให้ดูนะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับหลังจากที่เราจัดเส้นลงถ้วยเสร็จแล้วเราก็ไปดูน้ำราดหน้าของเราเลยครับตอนนี้น้ำราดหน้าของเราพร้อมที่จะปรุงแล้วครับต้องบอกไว้เลยนะครับว่าสูตรใครก็สูตรมันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางครับอันดับแรกเราใส่ซีอิ๊วขาวครับประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะครับระวังอย่าให้เค็มมากนะครับยังไงเราก็ต้องชิมก่อนอยู่แล้วอันดับต่อมาครับรสดีประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะครับและอันดับต่อมาครับน้ำตาลทรายประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มซอสหอยนางรมได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยครับคนทุกอย่างให้เข้ากันครับแล้วก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้เค็มมากครับในระหว่างนี้เตรียมแป้งไว้รอได้เลยนะครับที่ร้านใช้แป้งมันครับถ้าไม่มีก็แป้งข้าวโพดก็ใช้ได้ครับแป้งมันฮ่องกงก็ใช้ดีเหมือนกันละลายแป้งมันไว้ให้เยอะหน่อยนะครับกะให้พอทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องทำ2ครั้งเปิดไฟไม่ต้องแรงมากครับค่อยๆเทแป้งของเราครับคนให้เรื่อยๆนะครับคนตลอดเวลาอย่าให้แป้งเราเกาะกันเป็นก้อนครับหลังจากที่เราใส่แป้งไปพักหนึ่งครับให้เราหยุดก่อนนะครับดูก่อนว่าข้นพอหรือยังถ้าพอแล้วก็หยุดใส่ได้เลยครับสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใส่ทีละน้อยๆครับคนไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยครับน้ำราดหน้าที่ครัวเตยหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็ตักใส่ถ้วยให้ลูกค้าเลยครับขั้นตอนนี้เราจะแบ่งหมูให้เท่าๆกันก่อนนะครับแล้วค่อยตักน้ำราดหน้าลงไปให้เท่าๆกันนะครับหลังจากที่เราแบ่งน้ำราดหน้าเท่าๆกันแล้วให้เพื่อนๆใส่ กระเทียมเจียวครับ แล้วก็พริกไทยป่นเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ ราดหน้าพิเศษ4ถ้วยที่ครัวเตยหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เพื่อนๆคิดว่าราคา 40 บาทแพงไปหรือถูกไปครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชมครับ จะนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบคุณมากครับ